อันนี้ อี พี สองนะครับผม เรามาดูกันว่าเราจะได้ map อะไรนะครับผม มันจะมีชื่อว่า map เออเออ
Aurora Forest
อ๋อใช่ Aurora Forest
กับ The Lost Wallet
โอเคครับ เรามาเริ่มกันดีกว่าว่า map ไหนจะได้เป็น อี พี สองของเราในวันนี้นะครับผม เริ่ม แทมทะแทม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  Aurora Forest นะครับผมที่ได้ไปต่อ ใน อี พี สองของเรา
Yeah, let's go.
เออ มันเป็น story ของ map นี้นะผม Aurora Forest นั่นก็คือ เรื่องมีอยู่ว่าสถานีตำรวจได้รับ แจ้งความมีเสียงกรีดเฮ้ย มีเสียงกรีดร้องและคำรามดังมาจากสวนลึกของป่าออโรรา ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านใกล้เคียง มีคนห้าคนที่ไปที่ป่าออโรราเมื่อนานมาแล้ว และพวกเขาก็ยังไม่ได้พบพวกเขา และพวกเขาก็ยังไม่ได้พบพวกเขา พวกเขาถูก
ก็คือยังไม่ได้เจอตัว
เออใช่ น่าจะยังไม่ได้เจอตัว พวกเขาถูกฆ่าในป่า และตัวเอกก็ไปในที่ป่าด้วยตัวเองเพื่อสำรวจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่า คนทั้งห้าคนว่าหายไปไหน อ่า โอเค คือตัวเอกเราเนี่ย
เฮ้ย
เออเหมือนว่าอยากจะไปสำรวจเฉยๆว่ามันในป่านั้นอะ
มันก็คือมันมันมีมันมีอาถรรพ์มันมีอะไรเกิดขึ้นมันมีสัมภเวสีบัญจีกีต้งอะไรมั่ง
เออใช่ คือ คือถ้าจะพูดภาษาไทยก็ ตัวเอกเราขี้เสือกกันนะ อยากอยากเข้าป่าไปเพื่อ <laughs> เพื่ออยากสืบเบาะแสว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชายห้าคนนั้น กุมภาพันธ์วันที่สิบหก ปีสองพันสิบสอง
ที่ Aurora Forest
โอ้ my god ปะเพชร เห็นรถตรงนี้ไหม
ฮะอ่ะ
ปะขับกลับบ้านกัน เราไม่ต้องอยู่แล้วตรงตัวเองแล้วไม่ใช่เราเว้ย
เออไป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  Welcome to Aurora Forest and go back
Go back อ่า นี่ไงมันไล่ให้เรากลับแล้วเว้ยปะกลับบ้าน <laughs> มันบอก
ไม่ไม่ไม่อย่าลืมด้วยระหว่างทางเราไม่ได้เติมน้ำมัน
อ้าว แม่งเอ้ย
น้ำมันเราเหลือเหลือขีดเดียวอีกน้ำมันเราเหลือขีดเดียวและและได้และที่นี่เราต้องใช้สองขีดในการออกไป
โอเค
โอ้ย
Aurora Forest และไอ้นี่มันคืออะไร
อุ้ย
โอ้อ๋อบ้านพักเหรอ โอ้ย เรามีศพด้วย
อุ้ยนี่ไงโอ้
เดี๋ยว มันนี่อันนี้ต้องได้ใช้แน่นอน Google Translate อืม แปลเลย พรุ่งนี้ฉันมีความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับ เกี่ยวกับที่นี่ แต่ไม่ได้พักเป็นชิ้นๆนานนัก คืออ๋อ
อะไร
คือมันรู้สึกไม่ดีกับที่นี่ แต่มาพักชั่วคราวว่างั้น
คิมอ่านห้องนี้
อ๋อ โอ้โห ครั้งเดียวพัง
โอ้โห คือคีย์ตรงพลัง
You are condemned แต่เลยกูก็ตัดสเลด
เพื่ออา อืม
เออคุณคุณถูกตัดสินลงโทษ มันเกี่ยวกันเออแต่ตะกี้มีคำบอกว่า go back to the car to car back to car เราต้องกลับไปที่รถของเราปะเพชร
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวติดติดเฮ้ย
no no
no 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 เนี่ยมันหยุดเวลาใส่กูไอ้เหี้ยตะเกียค้างเลย
โอ้ โอ้
โอเค นี่แหละ คนหนึ่งคนที่เราเจอแล้วว่าเขาหายไปไหน ชายห้าคนนั้นนี่ไง หนึ่งในพวกเขา ห้อยอยู่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเจอคนที่ห้าทำกับคนที่หก
เออเออไม่น่าจะใช่มั้งน่าจะเป็นศพคนอื่นมากกว่า
ไม่เดี๋ยวมันมันหมายความว่าที่นี่ที่นี่มันมันมีคนมาอยู่แล้วมันมีคน ไอ้สัตว์มันตกใจหมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ไปพูดคุยกันไอ้สัตว์ Let's go let's go let the move it let's go เมื่อกี้อะไรไม่รู้กูไม่สนกูขอแค่
เรียกตกใจหมดเลยส้นตีนเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวอะไรข้างหน้า
ไอ้
โอ้
โอ้อีกแล้วเออ
อุ้ยนาฬิกาสวย
ฮะ
โอ้ยเฮียแฟนตาซีชิบหาย ขยับไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่แฟนตาซีชิบหาย
เออขอขอยืมที่ถือได้ไหม ยืมเกาะด้วย
คือฉันฉันไม่ต้องการโล่ฉันฉันการแค่ไม้พอดีฉันฉันจะไปได้ฉันจะไปไปล่าเยอะ ขอหน่อยได้ไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
เกม ตามหาชิ้นส่วนทุกชิ้นโอ้เชีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยจิ๊กซอว์ให้พ่อมึง
โอ้ยแหมม เม้งหมาเอ้ย
กูใจคอไม่ดีเลยกูกลัวผีมากเลยตอนเนี้ย เหี้ยจุกกลัว jump scare โอ้
มันไม่ร้องหรอก
ยไอ้เหี้ยชั้นสอง
เฮ้ยมีเปียโนจำเฮ้ยมีเปียโนเปียโน เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเพลงให้เดี๋ยวเล่นเพลงเดี๋ยวเล่นเพลงหนึ่งให้
โอเค ตึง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 
ดึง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 ไอ้เหี้ยมันกดไม่ได้ด้วย นี่ได้ดูดูดู No, you're not do that.
โอ้ my god ถ้าให้เดานะก็อีกสามชิ้นหรือไม่ก็สี่ชิ้นเลยอะ โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
ดีนะที่ผมไม่เดินไป
แม่ง ไอ้อีตัวปักชีแล้วแม่งน่ากลัวชิบหาย
Two thousand years later.
ขออนุญาตเดินมั่วนะครับ เอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ทำไมมันว่างแปลกๆ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยเจอแล้วว่ะเพชรโอ้สุดยอดเลย แหมวันนี้โคตรเก่ง
เจออะไรอ่ะ
เจอเจอรูปภาพแล้วเพชร เจอสุดๆแล้วเราชนะละไอแบบหาเนี่ยเราเก่งแล้วเว้ย
Yeah นี่เหรอ เอาไม่เห็นแอปเลย
ออกมาแล้วยังไง เรียบร้อยต่อเสร็จแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ เฮ้ยใจเย็น อะไรวะ
เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยแผ่นดินไหวเฮีย โอ้เฮ้ยประตูลับ โอเครอเพชรก่อน
ไหนวะไหนไหนไหนจริง
นี่ไงเห็นไหมประตูลับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะกระสุนลูก
โอ้โห
เอ๊ะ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 
ไปพร้อมกูไม่กลัวแรงสิ้นแล้วตอนเนี้ย
ว้า มาเลยผีเวร
โอ้ย
มึงได้เจอกูลูกซองศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย เอ้ย มามันขึ้นไม้หมดเลยไอ้เฮียกูยิงไม่ไส้แตกเลย
เชี่ย
ขึ้นมาทำไมอืมยิงตกซ้ำเลย
เอาละไอ้เหี้ยผีเวรไอ้เชี่ยกูเนี่ย
เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอ
แฮ่
เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ
ไอ้
ดู โอ้โหตัวพักยังเนี่ย
ไม่รู้ เนี่ย กูเคยผ่านความกลัวจาก จากมอนฮันที่แม่ง อุ้ย
โอเคคันโยกอยู่ตรงนี้ ต้องเปิดประตูตรงนี้โอเค เรียบร้อยไปที่ประตูเออ เออ
สดิบสดีเลย ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้
เดี๋ยว
มึงใช่เกมผีจริงปะเนี่ย
เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โคตรแฟนตาซีเลยอะไรวะ บอสปะ บอสปะ
บอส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 
บอสบอสบอสเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงมึงว่ากับมันอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟาเทสแฟบมา
โอ้โห แนบ
เออเพชรโจมตีบอสไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวโจมตีพวกกิกกี้ให้
โอเค มาโอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยพอพอตายใช้ อาร์ พี จี ได้
จริงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเฮ้ย
เย้เค
เฮ้ย เฮ้ย What the fuck is the อาร์ พี จี โอเคเราได้มาเกมผีแล้ว เดี๋ยว
puzzle อีกแล้ว แยกแยกทางกัน นะ
เพชรเกมผีนะเพชร แยกทางมันก็บ้าแล้ว
ปะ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 